สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้ชม ทุ่งนา ข้าวสาลี ที่นี่นะคะ ทุ่งกว้างใหญ่เลยนะคะ ข้าวสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะนี่ ข้าวสาลีสุกแล้วค่ะ ใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว นี่ค่ะ ทุ่งกว้างใหญ่เนี่ย ข้าวสาลีค่ะ สุก กำลังสุกนะคะกำลังสุกเป็นเหลืองๆนะคะ เหมือนทุ่งรวงทองยังไงอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ ทุ่งกว้างใหญ่ ข้าวสาลีที่ ปลูกไว้ก็ถึงเวลาสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลมโชยเบาๆ ที่นี่ก็ประเทศเยอรมนีค่ะ นี่ค่ะ การเกษตรของเขา ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ข้าวสาลีที่สุก ตอนนี้ก็ได้ ใกล้เวลาจะเก็บเกี่ยวนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสาลีค่ะ ใกล้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วจ้า ที่นี่ก็ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ เกือบสองทุ่มแล้ว เกือบสองทุ่มที่นี่ก็ยังไม่มืดหรอกค่ะ มาที่ท้องทุ่งนาก็เห็นข้าว ออกรวงที่เป็นสี เหลืองอ่อนแล้วนะคะ ก็คือกำลังสุกค่ะ กำลังสุกนะคะ บรรยากาศของที่นี่ประเทศเยอรมนีค่ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ก็มาให้ชมค่ะ ข้าวสาลีค่ะ ในทุ่งกว้างใหญ่ๆ ทุ่งกว้างๆของที่นี่ก็ ดูแล้วสีสีเหลืองอ่อนเหมือนเหมือนทุ่งรวงรวงทอง ข้าวบ้านเรานะคะ ก็จะดูเป็นแบบนี้ค่ะ กว้างใหญ่ค่ะ ชมนะคะ สวัสดีค่ะ